สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาพร้าวศรีราชานะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมผลงานการติดตั้งมอเตอร์ยี่ห้อ LIFE ACER นะคะสำหรับประตูบ้านของลูกค้าในวันนี้นะคะ เป็นประตูเหล็กนะคะ ยาวประมาณ 8 เมตรนะคะ มอเตอร์ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งในวันนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ยี่ห้อ LIFE ACER นะคะ รุ่นนี้นะคะรับน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะคะ ว่ามอเตอร์ LIFE ACER ของเรานะคะ รุ่น AC นี้นะคะ จะแตกต่างจากมอเตอร์ของรุ่นอื่นๆยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
เรามาดูคุณสมบัติมอเตอร์ LIFE ของอิตาลีแท้กันเลยนะคะ LIFE ของแท้นะคะต้องสะกดด้วยตัว LIFE ค่ะ มอเตอร์รุ่นนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักประตูบ้านทั่วๆไปได้ค่ะ และวัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะคะ โครงอลูมิเนียมค่ะ น้ำหนักเบานะคะ ฝาครอบเป็น ABS กันกระแทกค่ะ เคลือบสีโพลีเอสเตอร์ป้องกันแดดและฝนค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานกลางแดดกลางฝนได้อย่างสบายหายห่วงเลยค่ะ มอเตอร์ LIFE ACER รุ่นนี้นะคะ จะเป็นระบบหล่อลื่นแบบจาระบีนะคะ และระบบ Pick Up Function นะคะ ประหยัดไฟนะคะ ระบบไฟฟ้าเชื่อถือได้ค่ะ มีระบบป้องกันไฟครบค่ะ เหมาะสมกับไฟบ้านในไทยนะคะ เรามาดูในส่วนของแผงวงจรของมอเตอร์อิตาลีกันเลยนะคะ มอเตอร์ที่ผลิตในอิตาลีนะคะ จุดเด่นของแผงวงจรนะคะ จะมีความเสถียรสูงค่ะ มีความทนทานนะคะ และออกแบบมาสำหรับใช้งานในระยะยาวได้ดีค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะก็จะแข็งแรงทนทานนะคะ ทนความร้อนฝุ่นละอองและความชื้นในอากาศได้ดีค่ะ แผงวงจรมีหน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ สายไฟนะคะจะเก็บระเบียบเรียบร้อยค่ะ ดูสวยงามเป็นระเบียบค่ะ มอเตอร์ LIFE ACER รุ่นนี้นะคะ จะมีระบบ Soft Start ค่ะ และระบบ Slow Down นะคะ ช่วยให้ประตูออกตัวและหยุดได้อย่างนิ่มนวลนะคะ ซึ่งระบบ Slow Down ของมอเตอร์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นระบบที่เสถียรที่สุดค่ะ และระบบมอเตอร์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นระบบที่พิเศษก็คือระบบ Auto Reverse ค่ะ หรือระบบ Anti Lock นะคะ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางนะคะ ระบบนะคะจะย้อนกลับอัตโนมัติ โดยที่ประตูไม่ชนกระแทกล็อกค่ะ ระบบหยุดของมอเตอร์รุ่นนี้นะคะ จะใช้เป็นแบบ Magnetic Limit Switch ค่ะ และ Encoder นะคะ หรือตัววัดรอบในการควบคุมตำแหน่งนะคะ ให้หยุดได้อย่างแม่นยำค่ะ นอกจากนี้มอเตอร์ LIFE ACER นะคะ จะมีระบบ Auto Relearning ค่ะ เวลาไฟดับหรือย้ายเครื่องใหม่นะคะ ระบบจะตั้งระยะเปิดปิดเองอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเรียกให้ช่างเข้ามาตั้งค่าระบบใหม่นะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ มอเตอร์ LIFE ACER นะคะ จะมีระบบความปลอดภัยของเซ็นเซอร์กันหนีบค่ะ เป็นระบบอินฟราเรดเซนเซอร์ของ LIFE นะคะ เป็นลำแสงเส้นตรงยิงหากันนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยป้องกันประตูหนีบประตูชนค่ะ เรามาดูรีโมท LIFE รุ่นนี้นะคะ สามารถกดได้ไกลนะคะ ระยะ 70-100 เมตรเลยค่ะ หากบ้านลูกค้านะคะ อยู่ในซอยที่แคบๆนะคะ หรืออยู่ในซอยเปลี่ยวนะคะ หรือบ้านลูกค้าอยู่ไกลจากประตูรั้วนะคะ รุ่นนี้นะคะจะสะดวกสบายสำหรับการใช้งานมากๆเลยค่ะและการใช้งานรีโมท LIFE รุ่นนี้นะคะ ปุ่มซ้ายมือนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดแบบเต็มบานค่ะ ส่วนปุ่มด้านขวามือของรีโมทนะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดประตูบางส่วนค่ะ ในกรณีที่เราต้องการให้คนนะคะ หรือรถมอเตอร์ไซค์เข้านะคะ หรือในกรณีที่ไม่ต้องการเปิดประตูแบบเต็มบานค่ะ บริษัท Gtech Auto Gate จำกัดของเรานะคะ รับประกันมอเตอร์ถึง 5 ปีค่ะ แผงวงจร 2 ปีค่ะ รับประกันงานติดตั้ง 1 ปีค่ะ บริการของเรานะคะ ครบวงจรค่ะ ติดตั้งด้วยทีมช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ของแท้จากอิตาลีแบบนี้นะคะ ใช้งานได้หลายปีค่ะ เรามีบริการหลังการขายแบบมืออาชีพนะคะ มีสต็อกสินค้าจริง มีอะไหล่ในไทยจริงค่ะ บริษัทเรามีตัวตนนะคะ มั่นใจในบริการหลังการขายได้เลยค่ะ หากลูกค้ากำลังมองหามอเตอร์ประตูรั้วบานเลื่อนของ LIFE ACER นะคะ ติดต่อสอบถามทักแชทนะคะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านบนนี้ได้เลยค่ะ Gtech Auto Gate ยินดีให้บริการค่ะ